ความเชื่อของชาวบ้านในตัวเขาช่วยให้พวกเรารู้สึกปลอดภัยขึ้น ถึงแม้ว่าตาก้อนจะเป็นผู้ปกป้องหมู่บ้าน แต่เขาเองก็รู้ดีว่าการเผชิญหน้ากับกระสือยายทองไม่ใช่เรื่องง่าย คำสาปนี้ร้ายกาจเกินกว่าที่อาคมธรรมดาจะปราบได้ เขาจึงต้องเตรียมตัวอยู่เสมอ และในบางครั้งเขาก็สงสัยในใจว่าคำสาปนี้จะมีวันถูกทำลายได้จริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงโศกนาฏกรรมที่ไม่มีวันจบสิ้น ตำนานของหมู่บ้านหนองหินใหญ่ยังเล่าถึงความเกี่ยวพันระหว่างตระกูลของตาก้อนและตระกูลของยายทองในอดีต ว่ากันว่าบรรพบุรุษของทั้งสองตระกูลเคยเป็นพี่น้องกันมาก่อน แต่เกิดความบาดหมางอย่างรุนแรง เมื่อแม่คำหล้าได้ผันตัวมาเป็นกระสือ และสาปแช่งทั้งหมู่บ้านตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สองตระกูลนี้จึงกลายเป็นศัตรูที่ไม่อาจปรองดอง